ปีนี้เป็นปีที่คนไทยต้องเผชิญกับเหตุการณ์ระทึกกันตลอดทั้งปีนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะนิยามว่าภัยพิบัติหรือสัญญาณหายนะ ติดตามจากรายงานพิเศษสรุปข่าวที่สุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
แผ่นดินไหวเนี่ยเห็นไหมเอียงไหมเนี่ย แม่ยืนไม่ตรงแล้วเนี่ย
สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แผ่นดินประเทศไทยสั่นสะเทือนอย่างหนัก จากแรงกระเพื่อมของแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดสอง ในประเทศเมียนมา แรงสั่นสะเทือนวันนั้นฝากแผลใหญ่ไว้ที่ตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน สัญลักษณ์ของความซื่อตรงโปร่งใส แต่กลับพังทลายลงในพริบตา
ทำไมเป็นอาคารเดียวที่แล้วก็เป็นอาคารใหม่ด้วยอาคารที่กำลังก่อสร้างอยู่ แล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยทำไมมันถึงถล่มอันนี้อันนี้ต้อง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 มีการสืบหาข้อเท็จจริงอยู่แล้วครับ
นั่นน่ะสิ ข้อเท็จจริงคืออะไร สะท้อนภาพบาดลึกขององค์กรอิสระที่ยังมีสิ่งซุกซ่อนใต้ซากปรักหักพัง
เขาบอกว่าฝันไม่ดีไม่อยากไป
ยังมีหวังอยู่ไหม
เพื่อถึงหมดหวังแต่ก็ต้องมีหวัง
มารอแค่มารอรับแค่น้องชายกับน้องสะใภ้ผมเท่านั้น
ที่เร่งด่วนที่สุดก็คือต้องปิดรูนี้จะปิดจากข้างในหรือปิดจากข้างนอกจำเป็นมากนะครับไม่ฉะนั้นแล้วดินก็จะไหลลงไปเรื่อยๆ
จากตึกสูงสู่ที่สุดของหายนะใต้ดิน ผลพวงจากความประมาท รอยร้าวจากการขุดเจาะอุโมงค์รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ ชนวนเหตุดินทรุด ฉุดถนนสามเสนยุบตัวดั่งธรณีสูบ กลายเป็นหลุมดำของความชุ่ย
มองเป็นเป็นความผิดพลาดของการทำงานของวิศวกร
เรื่องนี้ยังตอบไม่ได้แต่เรื่องนี้เป็นอะไรที่ไม่ควรเกิดขึ้นอันนี้บอกได้แน่นอนเพราะการก่อสร้างสถานีและอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินนั้นมันอยู่ในเขตเมืองใช่ไหมเพราะเราทำรถไฟฟ้าใต้ดินและหลังจากการก่อสร้างแล้ววันหนึ่งก็มีคนนั่งเป็นแสนเป็นล้าน
น้ำมันมาเยอะกว่าปีที่แล้วมากๆเลย
การช่วยเหลือเป็นไปอย่างทุลักทุเลและยากลำบากครับเนี่ย
ขวา ขวาขวา ขวา คนจับไว้ จับเรือไว้ แม่แม่เกาะไว้
ไม่ใช่แค่เมืองหลวงที่สาหัสภูมิภาคก็ไม่วายกลางปีภาคเหนือหลายจังหวัดจมบาดาลหลายครอบครัวระส่ำพืชผลทางการเกษตรเสียหายวัวควายล้มตายสาบสูญ
ข้างในมันลึกเป็นห้าเมตรจุดห้าเลยอ่ะ
มิดหัวรอบนี้แรงมาก
น้ำไม่ไม่น่ากลัวนะครับตอนนี้เอาอยู่นะครับยังรับได้อีกมากมายไม่ต้องกลัวครับ
เราไม่สามารถ
ไปไม่ได้
เราไม่รู้จะช่วยใครได้แล้ว
สภาพอากาศแปรปรวนมหาอุทกภัยด้ามขวานไทยรุกคืบเมืองหาดใหญ่ถูกมวลน้ำมหาศาลซัดถล่มฝนหนักสุดในรอบสามร้อยปี
ช่วยพวกเราด้วย
ผู้คนล้มทั้งยืนหมดเนื้อหมดตัวหลายคนตายคาบ้าน
ตอนนี้ยาที่เราเข้ามาเสียแล้วนะครับ
อยู่ในตู้เย็น
ตึกถล่มที่ไร้คนผิดถนนยุบรอยแผลของความรับผิดชอบน้ำท่วมตอกย้ำความเหลื่อมล้ำทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ภัยพิบัติแต่มันคือวิกฤตศรัทธาครั้งประวัติศาสตร์เราซ่อมตึกซ่อมถนนสูบน้ำได้แต่สิ่งเดียวที่กู้คืนไม่ได้คือชีวิตและความเชื่อมั่นเลิกถอดบทเรียนบนกองซากปรักหักพังแล้วลงมือรื้อระบบที่เน่าเฟะ
วันพรุ่งนี้ติดตามที่สุดข่าวใหญ่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับข่าวชาววิกฤตศรัทธาชาวพุทธเมื่อพระชั้นผู้ใหญ่ถูกไฟกิเลสตัณหาเล่นงานนะคะจนต้องลาสิกขาถึง สิบสาม รูปติดตามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สีกาล้างบางวงการสงฆ์ในข่าวภาคค่ำพรุ่งนี้ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ